สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเนยจะมาอธิบายการบ้านนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ สีส้มนะคะ เขียนว่าทักษะคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสี่นะคะ สีนี้เลยนะ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราได้คุณครูพาเด็กๆเขียนหนึ่งถึงห้าแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมานับหกถึงสิบกันค่ะ นี่ค่ะ หน้าสอง อ่า เด็กๆเห็นฝั่งนี้ไหมคะมามีรูปแบบของนิ้วในการนับเลขนะคะ ฝั่งนี้ก็คือตัวเลข และตรงนี้ก็คือจำนวนให้เรานับ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ทีนี้เด็กๆลองดูนิ้วสิคะ เมื่อกี้คุณครูทำนิ้วผิดนะคะ เขาทำแบบนี้ใช่ไหม เรานับวันที่ หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ ทีนี้เราก็มาลองนับ ตัวการ์ตูนของเรากันดีกว่าค่ะ เป็นรูปเด็กผู้ชายนะคะ นับ นับพร้อมคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า นี่ก็คือเลขหกนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และเด็กๆก็เขียนเลขเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า นี่ก็คือเลขแปดนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ว้าว นี่เขามี หน้าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ย เก้าหน้าเลยนะคะ เก้าคนเนี่ย อันนี้ก็คือเลขเก้านะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายเรามานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ว้าว มีสิบคนเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนับจำนวนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนตัวเลขเลยค่ะ หยิบดินสอขึ้นมาเขียนนะคะ แต่คุณครูขอใช้เป็นปากกาเมจิกนะคะ เด็กๆจะได้เห็น เราก็เขียนตัวเลขลงไปเลยค่ะ เลขหก อย่างนี้นะคะ เราจะต้องเขียน ให้ถูกนะ ลากอย่างนี้ นี่ เลขเจ็ด เขียนอย่างนี้ อ่า เริ่มจากข้างบนนะคะ เลขแปดค่ะ เราจะโค้ง อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ อ่า เลขเก้าค่ะเด็กๆ และเลขสิบค่ะ มีเลขหนึ่งกับศูนย์นะคะ เราเขียนเลขนี้เลขหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ค่ะ เราคล้ายๆวงกลมนะคะ แต่มันเป็น วงรีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ และเด็กๆก็อย่าลืมเขียนตัวเลขตามรอยประแบบที่คุณครูพาเขียนนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ